สวัสดีครับ เพื่อนสมาชิก Pop Forex ทุกท่านครับ EP นี้เป็น EP ที่ 18 นะครับ เป็น EP ที่ มาตอบคำถามเพื่อนๆนะครับ ที่เพื่อนๆอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับ การเทรด บัญชี Zero หรือ และบัญชี Raw Spread นะครับ เพราะว่าสองบัญชีนี้ ค่า spread อาจจะเป็น0นะครับ ทำให้ EA บางตัวก็คือ EA Hedge นะครับ ไม่สามารถออก Order Pending ได้นะครับ ก็ต้องเรียนสมาชิกอย่างนี้นะครับ คือ EA Hedge นะครับ เป็น EA ที่ ใช้การ คูณการหารนะครับ ค่า spread ดังนั้นหากค่า spread เป็น0นะครับ EA ก็จะ ไม่ออก pending นะครับ ซึ่งทางผู้พัฒนาเองก็ได้ ปรับแก้โค้ดเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็วันนี้ก็จะมาลองสาธิตให้เพื่อนๆดูนะครับว่า จะ ใช้ได้จริงไหมนะครับ คือเดิมที มีเพื่อนสมาชิกนะครับ ได้สอบถามมานะครับ ปรากฏว่า กับผมเองได้ลอง backtest แล้วEA ไม่ออก pending order จริงๆนะครับ ซึ่งตัวนี้ผู้พัฒนาก็ได้พยายามปรับปรุงแก้ไขโดยเร่งด่วนนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ดำเนินการเสร็จแล้วนะครับ ก่อนที่จะ สาธิตให้ดูนะครับว่า EA Hedge ที่ใช้เทรดคู่เงินทำงานอย่างไรนะครับ อันนี้ก็ขอเสริมความรู้นิดนึงนะครับ การเทรดบิตคอยน์นะครับ ผู้พัฒนาไม่ได้วันนั้นไม่ได้ นำเรียนสมาชิกนะครับ การใช้ EA เทรดบิตคอยน์นั้น เพื่อนๆหากดู spread นะครับ ดู spread ดูการขยับของ spread ของบิตคอยน์นะครับ ค่า spread จะสวิงมากครับเพื่อนๆครับ จาก 0 ไปถึง 1,500 ไม่มีความแน่นอนไม่มีความชัดเจนเลยนะครับ ก็เลยตอบคำถามเพื่อนๆว่า ไม่ควรใช้ EA ในการเทรดบิตคอยน์นะครับเพื่อนๆครับ ไม่ควรใช้เลยนะครับ หากเพื่อนๆอยากเทรดก็ อยากให้เพื่อนๆนะครับ ใช้การเทรดมือมากกว่านะครับ ให้ดูจังหวะแล้วก็ เทรดมือนะครับ สำหรับ บัญชีนี้นะครับเป็นบัญชี Zero นะครับเพื่อนๆครับ ที่ผมสาธิตตั้งแต่เริ่มต้นนั้นเป็นบัญชี มินิหรือบัญชีเก่านะครับ สาเหตุที่ลงท้ายด้วยตัว M นะครับเพื่อนๆครับ สาเหตุที่ผู้พัฒนาใช้บัญชีนั้น บัญชีเก่าก็คือ มีการผิดพลาดเกิดขึ้นครับ ก็คือผู้พัฒนา ทดสอบ EA นะครับ ปรากฏว่าเป็นบัญชีจริงครับ เปิดหลอตไป 20 หลอตนี้นะครับ โอ้ คิดว่าเป็นบัญชีทดลองนะครับ ก็เลยผู้พัฒนาก็ใช้บัญชีเก่านะครับในการ backtest แต่ตอนนี้ก็ได้ปรับเปลี่ยนมาเป็นบัญชี Zero แล้วนะครับเพื่อนๆครับ อันนี้จริงเลยนะครับ บัญชีจริงของผู้พัฒนาเองนะครับ ก็มาดูค่า spread นะครับเพื่อนๆครับ ค่า spread ของคู่ต่างๆก็ อย่างคู่ EU นี่ก็เป็น0นะครับ คู่ UJ เป็น1นะครับ คู่ GBP USD เป็น0เป็น1นะครับ0กับ1สลับกันไปสลับกันมาประมาณนี้นะครับ นี่คือสาเหตุที่ E H นะครับ ที่กับผม ใช้กับ spread มาคำนวณนะครับ มันไม่ออกเป็น pending order นะครับ ส่วนบัญชีเซนบัญชีอื่นๆนะครับ ที่ spread ไม่ใช่0ก็ไม่มีปัญหาอะไรครับเพื่อนๆครับ ตัวนี้ผู้พัฒนาก็ ไม่คิดว่า spread มันจะเป็น0นะครับ จริงๆนะครับ ตัวนี้ ก็เลยปรับแก้แล้วนะครับเพื่อนๆครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับว่าเมื่อปรับแก้แล้วจะเป็นอย่างไรนะครับ ผมจะลองคู่ GBP JPY นะครับ โดยปกติแล้ว คู่นี้นะครับ หากเป็นบัญชีเซนนี่ spread น่าจะอยู่ที่ 29 นะครับเพื่อนๆครับ เพราะฉะนั้นจาก 29 มาเป็น spread 0ในบัญชี zero นี่ EA Hedge ตัวเดียวนะครับ EA ตัวอื่นไม่มีปัญหาครับ EA Hedge ตัวเดียวนี่ จะคำนวณเรื่องการคูณกับการหารนะครับ ตัวตั้งเป็น0นี่EA ก็จะไม่ออก pending order นะครับ คราวนี้ผมปรับแก้โค้ดเรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อนๆครับ ปรับแก้โค้ดเรียบร้อยแล้ว เพื่อนๆก็สามารถเข้าไปโหลดใหม่นะครับ เข้าไปโหลดใหม่ แล้วไปแทนที่ทับตัวเดิมนะครับ คราวนี้มาดูค่าข้างในครับเพื่อนๆครับ มาดูข้างในนะครับ ตอนนี้ผู้พัฒนาก็ตั้งค่า Sensitive ไว้ที่ 6 นะครับ 6 ทั้ง 3 จุดและ 5 จุดนะครับ ไว้ที่ 6 ไว้ก่อนนะครับ ส่วนว่าจะปรับเท่าไหร่นั้นนะครับ ให้เพื่อนๆไปดู เวลา backtest นะครับ ถ้า EA ออก pending order นะครับ ออก pending order แสดงว่าเป็นค่าที่ใช้ได้นะครับ ถ้า EA ไม่ออก pending order ให้เพื่อนๆมาปรับเพิ่มนะครับ ให้มาปรับเพิ่มค่า sensitive ตัวนี้นะครับ ยกตัวอย่างเช่นคู่นี้นะครับ ผมลอง backtest ดูนะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่านะครับ ผมใช้ Every Tick แล้วกันนะครับ เพื่อนๆจะได้เห็นชัดๆนะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่า pending order ไม่ออกครับเพื่อนๆครับ ออก order buy เพียงหนึ่งแต่ pending ไม่มีเลย ลักษณะนี้นะครับ ถือว่าเป็นการตั้งค่าที่ไม่เหมาะสมนะครับ เป็นการค่าที่ไม่เหมาะสม เพราะฉะนั้น ผู้พัฒนานะครับ ให้เพื่อนๆปรับนะครับ ปรับค่าเป็น 10 นะครับ 10ครับ เพราะคู่นี้นะครับเพื่อนๆครับเฉพาะคู่นี้ ลองดูใหม่ครับ เพื่อนๆจะเห็นว่าพอปรับเป็น 10 แล้วนะครับ pending order ก็จะมีแล้วนะครับเนี่ย pending order เป็น 1 เป็น 2 ก็คือ จะออก order ฝั่งตรงข้ามมากกว่าเสมอนะครับ แสดงว่า EA Hedge Spread ที่ใช้เทรดคู่เงินนะครับที่ใช้เทรดคู่เงินนะครับ เน้นย้ำใช้เทรดคู่เงิน ส่วน EA Hedge ที่ใช้เทรดทองคำไม่มีปัญหาครับ ตัวนั้นก็คือ ค่า spread ไม่ใช่เป็น0นะครับ ตัวนี้สำหรับ spread เป็น0นะครับ สำหรับเทรดคู่เงินนี้ต้องใช้วิธีการปรับค่า sensitive นะครับเพื่อนๆครับ ต้องใช้วิธีการปรับค่า sensitive คู่นี้คู่ GBP JPY นะครับ ค่า sensitive ต้องตั้งเป็น 10 นะครับ ถึงจะมี pending order ออก แล้วคู่อื่นๆนะครับเรายกตัวอย่างเช่นนะครับ เอาคู่เงินหลักๆนะครับ คู่อื่นๆอย่างเช่นคู่ ยูโรนะครับ คู่ยูโร คู่ยูโรนี่ผมจะใช้ค่า sensitive ยูโรนี่ ทศนิยม 5 จุดนะครับ คือตัวล่างนะครับ ตัวนิยม 5 จุด ตัวนี้ปรับเป็น 6 นะครับ เอาลองดูที่ 6 นะครับ ยูโรอยู่ที่ 6 นะครับ ค่า spread 0 time frame daily นะครับ spread เป็น 0 เลยนะครับ ออก pending ครับ order ครับ ออก pending order นะครับ เพื่อนๆครับ แสดงว่าการปรับค่าถือว่าใช้ได้นะครับ เพื่อนๆครับ นี่คือข้อสังเกตนะครับว่า EA Hedge จะต้องมี pending order เสมอครับเพื่อนๆครับ หากไม่มี pending order แสดงว่า EA Hedge นั้นปรับค่าไม่เหมาะสมครับ เพื่อนๆก็สามารถเอาไปใช้เทรดคู่เงิน ในบัญชี Zero ได้แล้วนะครับ ที่มีค่า spread เป็น0นะครับ ตัวนี้ผู้พัฒนาได้ปรับแก้ให้แล้วนะครับ ก่อนใช้เพื่อนก็ลองไปทดสอบก่อนนะครับ เพื่อนลองไปทดสอบก่อนว่า ใช้ได้จริงไหมนะครับ EP นี้ จะทำขึ้นมาพิเศษครับเพื่อนๆครับ เพราะว่า เห็นเพื่อนๆทักทายมาว่า EA Hedge Spread นะครับ กับบัญชี Zero กับบัญชี raw spread นะครับ ใช้ไม่ได้นะครับ อันนี้ผู้พัฒนาก็ มาสาธิตแล้วก็ ลองแสดงให้ดูแล้วนะครับ ก็คือให้เน้นปรับที่ค่า Sensitive นะครับ ปรับค่า Sensitive จนกว่า EA จะออกออเดอร์ครับเพื่อนๆครับ คลิปนี้เป็นคลิปพิเศษก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับเพื่อนๆครับ ก็ให้เพื่อนๆไปทดสอบแล้วก็ ลองดูนะครับ แต่ละคู่เงินจะ มีค่า Sensitive ไม่เท่ากันนะครับ ขอย้ำนะครับ ค่า Sensitive ไม่เท่ากัน ก็เพื่อนๆลองไป backtest นะครับ ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้ครับเพื่อนๆครับ สวัสดีครับ